Just take me away, baby. They might call me crazy for saving my pride until there is no more. 憂いを含んだ抵抗が怖か Got sexual pride that I can't see the end. Where do I begin?
ว่าพึงพอใจระดับที่ 86 เธอคนนั้นกับบ้านเกิดและการจบซีก็เปิดมาฉากในบ้านของคาซึยะนะฮะที่คุณย่ากำลังโทรคุยกับจิซึรุอยู่นะฮะ คุณย่าคะได้ยินไหมคะจิซึรุพูดขึ้นนะในสายโทรศัพท์นะคาซึยะก็ตกใจคุยอะไรกันวะจิซึรุค่ะมิซึฮาระจิซึรุครับจากนั้นย่าก็ปลื้มปิตินะที่ได้ยินเสียงของจิซึรุนะฮะทำไมต้องพูดครับด้วยว่าเป็นผู้หญิงนะ ฮัลโหลคุณย่าก็ตอบกลับไปว่าอ่ะขอโทษทีจ้ะเสียงหนูจิซึรุดูแมนจนฟังเพลินไปหน่อยอ่ะคาซึยะบอกเวอร์จริงจากนั้นลูกะจังก็ตกใจนะชะงักไปแล้วหันไปมองคาซึยะนะคุณย่าก็ยังพูดอยู่ว่าหนูจิซึรุสบายดีไหมงั้นนะสบายดีก็ดีแล้วจากนั้นลูกะจังก็จ้องเหมือนพยายามที่จะอาฆาตแค้นคาซึยะนะฮะด้วยความแบบเครียดแค้นนะฮะคนในยำกับคาซึยะก็เลยพึมพำในใจขึ้นมาว่าสายตาน่ากลัวมากจิซึรุก็พูดกับคุณย่าไปว่าจริงๆแล้ววันนี้หนูมาเยี่ยมคุณยายค่ะหลังตัวดูน่าเป็นห่วงแถมดูอาการไม่ค่อยดีด้วยงั้นหรือแล้วซายุริเป็นอะไรมากไหมก็ไม่มีอะไรร้ายแรงค่ะแบบนั้นก็ดีแล้วถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องลำบากมาหรอกจ๊ะงานเลี้ยงวันเกิดเดี๋ยวค่อยจัดใหม่ก็ได้จากนั้นคุณย่าก็ส่งโทรศัพท์ให้คาซึยะอ้าวคาซึยะก็พึมพำในใจขึ้นมาว่าดูพอใจสุดๆเลยนะคาซึยะก็พูดขึ้นมางั้นเดี๋ยวผมออกไปคุยข้างนอกนะจากนั้นคาซึยะก็ออกไปข้างนอกนะลูกะจังก็หันไปมองคาซึยะนะคาซึยะก็พึมพำในใจขึ้นมาว่าเวลาหมกเหม็งแบบหาที่ไหนไม่ได้เลยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะโทรมาคอยไลน์จากมิซึฮาระคาซึยะก็เขินหน้าแดงเล็กน้อยนะฮะที่จิซุโทรมาจากนั้นคาซึยะก็พูดกับจิซุไปว่าฮัลโหลมิซึฮาระออกมาข้างนอกแล้วขอบใจมากนะพอย่าได้ยินเสียงเธอก็ดูดีใจใหญ่เลยเสียงน่ารักจังมันไม่เป็นไรเลยที่โทรมาแบบนี้อ่ะจิซุก็ตอบกลับไปว่าอย่าเข้าใจอะไรผิดก็ไลน์กลุ่มนั้นทุกคน add ไลน์กันไว้หมดถ้ามีแต่พวกเราที่ไม่ add กันไว้สิก็แปลกดิคาซึยะก็ตอบกลับไปว่างั้นเลยคาซึยะก็พูดความในใจว่าเพื่อไม่ให้มีพิรุธเกินไปจิซุก็ตอบกลับไปว่าแล้วทางนั้นไม่เป็นไรนะคาซึยะก็พูดว่าจริงๆแล้ววันนี้ลูกะจังก็มาด้วยจิซุก็ตกใจเอ๊ะลูกะจังหรืองั้นก็แย่สิคาซึยะก็ตอบกลับไปว่าก่อนนะพอสมควรเลยเพราะงั้นถ้ามิซึฮาระมาช่วยได้จะดีแค่ไหนจากนั้นจิซุก็ตอบกลับไปว่าฉันก็ขอโทษนะพอดีคุณยายดูอาการไม่ค่อยดีอ่ะคาซึยะบอกเอ๊ะงั้นเลยคุณยายซายุริจิซุก็ยังพูดอยู่ว่าเลยอย่าอยู่เป็นเพื่อนแกก่อนน่ะคาซึยะก็ชะงักไปแบบหนึ่งนะฮะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวฉันจะจัดการทางนี้เองจิซุก็ตอบกลับไปว่าเอ๊ะอย่างวะไม่เป็นไรหรือจริงๆหรือตอนนี้ก็ดูดีปกติแหละแถมย่าได้ยินเสียงมิซึฮาระแล้วดูพอใจมากๆเลยอย่าให้ความสำคัญกับความรู้สึกของมิซึฮาระจิซุก็เลยตอบกลับไปว่างั้นเลยแต่ว่าจากนั้นลูกกระจักก็มาแย่งโทรศัพท์จากคาซึยะไปแล้วคาซึยะบอกเย้ อีหยังวะจากนั้นลูกาจังก็คุยกับจิซุรุในโทรศัพท์ของคาซึยะว่าใช่แล้วค่ะไม่ต้องมาหรอกอีดอกเชิญใช้เวลาของตัวเองไปเลยไปตายไปแถมเป็นแค่แฟนเช่าแท้ๆมาเสือลายกับแฟนคนอื่นแบบนี้จะทำอะไรคะอีดอกคาซึยะก็ตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทำงี้ได้ไงลูกาจังลูกาจังก็ยังพูดอยู่ว่าคุณย่าเขาดูชอบฉันพอสมควรเลยค่ะไปตายไปถูกคุณย่ากอดแล้วด้วยนะคาซึยะบอกเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสิลูกาจังทำอะไรอ่ะดอกเอ้ยลูกาจังก็ยังตะโกนอยู่ว่าวันนี้จะทำให้คาซึยะคุเป็นของฉันให้ได้เลยแล้วก็ปิดตัดสายทิ้งไปนะก็เลยบอกเฮ้ยลูกาจังก็พูดกับคาซึยะว่าคาซึยะคุงใจร้ายที่สุดทำไมถึงมีไลน์กันล่ะคะทั้งสองคนสัญญาว่าจะเป็นแค่แฟนเช่าไม่ใช่หรือคาซึยะก็ตอบกลับว่าคือมันมีเหตุผลที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะอยู่นะลูกาจังก็ตอบกลับว่าฮะซ่อนเงื่อนถ้าทั้งสองคนจะขี้โกงแบบนี้ฉันก็มีวิธีของฉันเหมือนกันนะอีหนังหมาคาซึยะก็พูดความในใจว่าด่ากูอีกแล้วเหมือนเอาน้ำมันไปราดบนกองไฟเลยคาซึยะก็พูดความในใจก็มิเซอร์แล้วโอ้ยนี่เราควรจะทำอย่างไงดีเนี่ยก็ภาพก็ตัดมาที่ฉากโรงพยาบาลนะจิซุก็ตกใจนะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนสิเฮ้ยจิซุก็พูดความในใจขึ้นมาว่าไม่เป็นไรตรงไหนเนี่ยลูกะจังโกรธหน้าดูแบบนี้ต้องเหมือนวันตอนปีใหม่แน่ๆเลยไม่มีอะไรรับประกันเลยว่าจะไม่พูดเรื่องแฟนเช่าอ่ะจากนั้นจิซุก็ดูเครียดมากแล้วเหมือนกำลังจะเดินจากไปนะจิซุก็หันไปมองห้องนะไปมองดูคุณยายนะที่นอนอยู่แล้วก็พูดความในใจขึ้นมาว่าดีขึ้นแล้วหรือยังนะแล้วก็นั่งเฝ้านะจิซุก็พูดกับยายว่าคุณยายคะคือว่าจริงๆวันนี้หนูมีนะจะไปบ้านคุณคาซึยะเขาจะจัดงานเลี้ยงวันเกิดให้หนูกันเพราะงั้นคือว่าเดี๋ยวนั้นคุณยายก็เหมือนชะงักไปแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ลุกขึ้นมาว่าทำไมไม่บอกยายแต่แรกล่ะเจ้าหลานงั่งจิซุก็ตกใจอีคุณยายก็พูดขึ้นมาใช้เวลามาอยู่ที่นี่ที่ไหนเล่าปล่อยให้คาซึยะคุงอยู่คนเดียวได้ยังไงกางแล้วก็คุณยายดูไม่ค่อยสบายนี่นาจิซุพูดขึ้นคุณยายก็ตอบกลับว่ายายสบายดีตอนนี้สบายดีแล้วกินยาอะไรไปคะเนี่ยจิซุก็ตกใจนะจากนั้นจิซุก็บอกว่าถ้าไงไปนะคะไม่ไหวก็โทรมาล่ะจิซุก็พูดความในใจขึ้นมาอีกว่าอะไรของเขาเมื่อกี้ยังดูไม่ไหวอยู่แท้ๆพอได้ยินชื่อคาซึยะแล้วก็ดูท่าทางสบายดีขึ้นมาเลยแต่ทำไมเราถึงพูดแบบนั้นออกไปคาซึยะบอกว่าไม่ต้องมาก็ได้แท้ๆจากนั้นก็เป็นภาพ flashback ที่คาซึยะโทรคุยกับจิซุนะแล้วพูดว่าไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวฉันจะจัดการทางนี้เองวันนี้จะทำให้คาซึยะคุงเป็นของฉันให้ได้เลยจากนั้นจิซุก็เดินไปบอกพนักงานเคาน์เตอร์นะบัตรผ่านค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะฉันอยากให้เป็นเธอเธอนั่นแหละจากนั้นจิซุก็นึกภาพของคาซึยะไปมานะแล้วก็พูดความในใจขึ้นมาว่าเรานี่ก็บ้าเหมือนกันแฮะจากนั้นจิซุก็นั่งรถแท็กซี่นะแล้วก็พูดความในใจขึ้นมารบกวนช่วยไปตามที่อยู่นี่นะฮะแบบรีบนิดนึงนะฮะจากนั้นภาพก็ตัดมาที่งานวันเกิดนะที่ลูกะจังกำลังคุยได้กับคุณย่าของคาซึยะนะกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยนะแบบนี้หรือทางนี้ที่นี่คุณย่าก็อ่านแบบนี้ของหนูด้วยนะคาซึยะก็พูดความในใจขึ้นมาว่าแลกไลน์กันแล้วจากนั้นคาซึยะก็พูดความในใจขึ้นว่าเย่แล้วเย่แล้วจากนั้นลูกะจังก็พูดกับคุณย่าคาซึยะว่าคุณย่าคะคือเรื่องเมื่อกี้คุณย่าบอกคือคาซึยะบอกเอาแล้วจากนั้นก็มีเสียงกดกิ่งนะฮะปิ้งปองปิ้งปอง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。